สวัสดีตอนเช้าๆนะคะของวันพฤหัส วันนี้วันศุกร์เหรอคะ วันนี้ vrijdag อะ schat วันนี้ vrijdag อะ
Ja, vrijdag.
โอเค จำวันผิดนะคะ ขอโทษนะคะ วันนี้ก็มีฝนนะคะ ตื่นเช้ามาก็จะนั่งดื่มกาแฟนะคะ จะนั่งดื่มกาแฟนะคะ แล้วก็นั่งชมดอกไม้สวยๆนะคะ ดอกไม้สวยๆ แล้วก็บรรยากาศข้างนอกฝนก็ตกนะคะ ฝนตกนะคะ เนี่ยดอกไม้เริ่มจะร่วงโรยแล้วนะคะต้นเนี้ย เพราะเขาอยู่กับเรามา 4 เดือนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะเหี่ยวแล้วก็จะมีกิ่งใหม่เริ่มขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่อากาศช่วงเช้าๆนะคะ แล้วก็เราก็ได้ดอกกุหลาบสีส้มๆมาอีกเก๋ไก๋นะคะ มาไว้ชมเวลานั่งดื่มกาแฟนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกนะคะ ฝนตก ฝนตกนะคะ ตกทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ก็ไม่สามารถจะออกไปไหนได้นะคะ ก็อยู่ในบ้านนะคะ วันนี้เราก็ชมบรรยากาศในบ้านนะคะ ก็ชมบรรยากาศสวยๆกับดอกกล้วยไม้นะคะ ดอกกล้วยไม้ที่สวยงามของในตัวบ้านนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณส่วนในบ้านนะคะ นี่ก็ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็เป็นที่นั่งเก๋ไก๋นั่งชมวิว นั่งดื่มกาแฟข้างนอกนะคะ เราจะนั่งดื่มกาแฟตรงนี้นะคะ แล้วเราจะมองข้างนอก แล้วก็จะเห็นบรรยากาศแบบสวยๆนะคะ ข้างนอกมีฝน ตกได้ทั้งวันนะคะ ตกได้ทั้งวันนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ฝนตกเราก็อยู่ในบ้านนะคะ เราไม่ต้องห่วงนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในบ้านนะคะ บรรยากาศในบ้าน อากาศอบอุ่นนะคะ ในบ้านนะคะ เห็นไหมคะ นี่ ที่นั่งรีแลกซ์นะคะ นั่งดื่มกาแฟตอนเช้าๆนะคะ แล้วก็จะออกมาข้างนอกนะคะ ให้ทุกคนได้รับชมบรรยากาศนะคะ นี่ ฝนตกอีกแล้ว ถึงฝนจะตกก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ข้างในอบอุ่นนะคะก็จะมีเสียงโอ้โห ดูหญ้าข้างล่างสวยงามมากนะคะ เนี่ย หญ้าข้างล่างนี้นะคะ น้องห่านเขาจะทานนะคะ เขาจะกินหญ้านะคะ ก็เป็นอะไรที่แปลกนะคะ น้องห่านทานหญ้าด้วย ทานขนมปังด้วยนะคะ เราก็จะให้อาหารทุกมื้อนะคะ ทุกสองมื้อเช้ากับตอนเย็นนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะคะ ที่ฮอลแลนด์นะคะ ฝนตก ตกได้ทั้งวันทั้งคืนนะคะ แต่ก็เป็นบรรยากาศที่เย็นสบายนะคะ เห็นไหมคะ นี่ บรรยากาศสดชื่นนะคะ ช่วงเช้าๆ ชอบบรรยากาศหนาวๆนะคะ ยิ่งหนาวยิ่งสบายนะคะ ชอบนะคะ โอ้โห ก็ยังมีความสวยอยู่นะคะ ดอกไม้ของเรานะคะ เห็นไหมคะ นี่เป็นบรรยากาศที่ แฉะๆนะคะ ข้างนอกนะคะ ข้างนอกอาจจะแฉะนะคะ แต่ข้างในเนี่ยอบอุ่นนะคะ เราก็เอาบรรยากาศข้างนอกฝนตกชอกแชกชอกแชกนะคะ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ นี่ ตกอย่างนี้ก็มีอย่างเดียวก็คือว่านอนนะคะ นอนรีแลกซ์นะคะ ก็ทุกที่ก็อาจจะฝนตกเหมือนกันนะคะ แต่ที่ต่างประเทศเนี่ย รู้จักช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ เราก็ จะ ไม่ค่อยดูสะอาดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ใบไม้เริ่มร่วงนะคะ เริ่มจากสีเขียวมาเป็นสีเหลืองนะคะ เราก็ ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศของวันนี้นะคะ อาจจะตก ตอนนี้นะคะ ตอนบ่ายๆก็สามารถมีแดดได้นะคะ บรรยากาศเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อนะคะ นี่ วันนี้จะทำ อะไรนะคะ ว่าจะทำแกงอ่อมนะคะ เพราะว่า ใบนี้ เริ่มเยอะแล้วนะคะ ก็ว่าจะทำกับข้าวนะคะ แต่ก็คิดว่าจะนะคะ แต่ไม่แน่นอนนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ไม่รับประทานอาหารแบบรสจัดๆ หรือว่าอาหาร หนักๆนะคะ จะทานอาหารแบบเบาๆนะคะ แบบ ผักผลไม้นะคะ ช่วงนี้นะคะ นี่ ก็เป็นบรรยากาศที่ดูแล้วเย็นสบายนะคะ ข้างนอก เอาเห็นไหมคะ วิวนี้ก็สวยนะคะ เห็นไหมคะ เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากนะคะ ถึงฝนจะตก แต่เราก็มีวิวสวยๆให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ วิวนี้สวยมาก นี่ เห็นไหมคะ ท้องฟ้านี่ครึ้ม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 นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ อยู่ข้างล่างนะคะนี่บรรยากาศสวยงามมากนะคะ ถึงฝนจะตกแต่บรรยากาศก็ perfect นะคะ ก็เราก็เอาบรรยากาศสวยๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ดูหญ้าเขียวสวยงามมากเลยนะคะ นี่ ก็คนทำงานก็ทำไปนะคะ คนอยู่ก็อยู่ไปนะคะ นี่เป็นบรรยากาศที่ดูแล้วแบบว่าสดชื่นนะคะ สดชื่นมากเลยนะคะนี่ชอบบรรยากาศแบบนี้ ชอบมาก จะไม่ชอบแสงแดดนะคะ อากาศร้อนจัดจะไม่ค่อยชอบนะคะ ชอบแบบอากาศครึ้มๆแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยชอบมากนะมีนกด้วย มีนกด้วยก็ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศช่วงนี้นะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ จะมีฝน โปรยๆ นะคะแต่ก็บรรยากาศข้างนอกโอ้โหตอนนี้สบายนะคะ รู้สึกว่าจะ ประมาณสัก7หรือ8องศานะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็มีฝนด้วย นี่คือบรรยากาศช่วงนี้ที่ ประเทศที่ฮอลแลนด์นะคะ บางที่ก็อาจจะอุณหภูมิสูงกว่านี้นะคะ เพราะว่าแต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้เอาแบบง่ายๆนะคะ สไตล์ของเราเองนะคะ ชมบรรยากาศฝนตก เห็นไหมคะ ฝนตกทุกอย่างก็ชุ่มฉ่ำนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ รถบัสก็มาแล้วนะคะ รถบัสมาแล้ว ไม่ไปนะคะ ไม่ไปนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะคะ ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกเลิฟจากทุกๆบ้านนะคะ คิดถึงทุกๆคน เลิฟๆนะคะ บ๊ายบาย